ครับกลับมาช่วงสองรายการบอกเล่าเก้าสิบจากสมาคมผู้สื่อข่าวสื่อมวลชนเพื่อสังคมประเทศไทยนะครับตะกี้ในช่วงแรกได้พูดคุยถึงประเด็นในการนำเสนอของโครงการผู้สมัครเบอร์สิบห้าพลอากาศตรีทูตปรีชานะครับทีนี้เรามาคุยตรงในลงรายละเอียดจริงๆอย่างที่โครงการที่ท่านเสนอมาทั้งหมดเดี๋ยวว่า
ครับผม
ทุกโครงการที่นำเสนอมานั้นเราจะต้องมีบริษัทรับสัมปทานหรือลักษณะที่ turnkey หรือเปล่าหนึ่งสองเราต้องยอมรับความจริงว่าในเรื่องของการที่จะอนุมัติก็ตามผู้ว่าราชการต้องนำเสนอผ่านสภากทมหรือสก
ครับผม ครับ ครับผม
ทีนี้ต้องมาบอกว่าในฐานะท่านเองเป็นผู้สมัครเบอร์เดียวอิสระถูกไหมฮะความเป็นได้
ครับผม
มากน้อยขนาดไหนถ้าหากว่าท่านได้รับการไว้วางใจจากประชาชนกรุงเทพมหานครเลือกท่านเข้าไปตรงนี้อยากให้ท่านนำเสนอตรงว่าความเป็นไปได้ขนาดไหนในการขับเคลื่อนโครงการดังกล่าวที่นำเสนอในช่วงนี้เชิญครับ
ครับผม เอ่อโดยปกติถ้าเราจะใช้เงินของกทมเนี่ยเราจะต้องเข้าสภาแล้วก็ให้สกเขาพิจารณาครับผม
อนุมัติงบ ครับ
ตัวงบประมาณที่ใช้คือคือตัวแปดหมื่นล้านนะครับ
ครับ ครับ
แต่ตัวตัวแปดหมื่นล้านจะจะมีงบส่วนกลางของผู้ว่าเนี่ย
ครับ
จะอยู่ที่หมื่นสี่พันล้าน
ครับ
ซึ่งหมื่นสี่พันล้านเนี่ยผมจะใช้หนึ่งหมื่นล้านนะครับกระจายอำนาจและกระจายงบประมาณไปให้ทุกเขตให้ผู้อำนวยการเขตนะครับได้มีเงินใช้กันประมาณสองร้อยล้านบาทต่อเขตโดยอยู่ภายใต้กฎเกณฑ์และระเบียบกฎหมายงบประมาณนะครับนี่ครับ
อืม
เขาจะใช้ได้ในอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นเนี่ย
อันนี้คล้ายๆงบฉุกเฉินนะ
ใช่ใช่คล้ายๆงบฉุกเฉินเนี่ยเพราะปกติมันจะมีเรื่องราวฉุกเฉินผู้ว่าก็จะได้ใช้ได้แต่คราวนี้ผู้ว่าจะเหลือไว้เพียง
เพื่อที่
สี่พัน พอเอาตัวหมื่นล้านเนี่ยครับกระจายไปให้ผอ.ต่างๆเพื่อผอ.จะมีความสะดวกในการ ปฏิบัติหน้าที่บางอย่างเนี่ยผอ.ปัจจุบันเนี่ยเขามีเงินงบอยู่ประจำของเขาเนี่ย สองสามล้านบาทหลายๆอย่างเนี่ยเขาจึงทำไม่ได้ทั้งๆที่ในเขตของเขาเนี่ยมันมีความจำเป็น ต้องใช้เงินต้องปรับปรุงต้องซ่อมแซมตรงนู้นตรงนี้เนี่ย
ครับ
นี่แหละครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเขตก็จะ อ่อนตัวขึ้นมีความคล่องตัวขึ้นอันนี้แหละครับประชาชนจะได้ประโยชน์เพราะว่าเวลาประชาชนร้องขออะไรเนี่ยเขตก็จะสามารถอำนวยความสะดวกให้ได้ครับ เป็นต้นแต่อย่างไรก็ตามงบใหญ่เนี่ยครับ ผมเน้นเลยก็คือ ผมจะไม่ใช้งบกทมแม้แต่บาทเดียวในโครงการใหญ่อย่างเช่นการสร้างเขื่อนป้องกันน้ำท่วมจะใช้ระบบสัมปทานก็คือใช้เงินของบริษัทที่เขาจัดหามาประการที่สอง ตัวรถไฟฟ้านี่ก็ใช้ของบริษัทเขา ตัวน้ำใส แบบเกาหลีนี่ก็ใช้เงินของบริษัทเขาเป็นในรูปแบบสัมปทาน รวมทั้งอื่นๆ อย่างเช่นที่จะมีเพิ่มเติมก็คือเรื่องการกำจัดขยะเนี่ยจะใช้ระบบสัมปทาน ทำกำจัดขยะแล้วก็ปั่นไฟออกมาได้เราจะใช้ระบบของการเผาที่สมบูรณ์แบบ เป็นแบบพลาสมาของเทคโนโลยีของ นาซา เขาที่ทำมา อันนี้ครับโดยไม่ไปกระทบกับผู้ดำเนินการอยู่เก่า เพราะเราจะให้ผู้ดำเนินการอยู่เก่าเนี่ย
อืม
มาร่วมทุนกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะเกื้อกูลกันหมดเลย แทนที่เขากำไรน้อยๆอยู่เนี่ยได้ได้มีรายได้น้อยๆรายได้ก็จะเพิ่มขึ้น ไม่ว่าพนักงานเก็บขยะก็ตามอย่างเงี้ยเราจะมีหุ้นสัดส่วนอยู่ในตัวบริษัท เขาก็จะมีรายได้ที่มั่นคงต่อไปถึงลูกถึงหลาน มากกว่าปกติ
พอฟังท่านพูดแล้วบอกว่าทุกอย่างมามาจากสัมปทานทีนี้มันเป็นเรื่องที่ปฏิเสธไม่ได้นะครับท่านลงท่านผู้ชมทางบ้านว่า
อย่างนี้ครับ ใช่ครับ
เมื่อเขามาลงทุน ถูกไหมฮะ
ใช่ครับ
มันก็ต้องมองในเรื่องของ profit หรือผลกำไรที่เขาจะต้องได้
ถูกครับถูกครับ ถูกครับ หลักการเป็นอย่างนี้ครับ
ทุกอย่างปุ๊บเนี่ยพอสัมปทานเข้ามาปุ๊บเนี่ยผมถามว่าจุด break even point ผู้ประกอบการที่มาลงทุนเนี่ยเขาก็ต้องมองเพราะเพราะมันจะกลายว่ามันเป็นการผลักภาระให้กับประชาชนหรือเปล่าว่าทุกอย่างต้องเสียเงินหรือว่าฟรี
ครับผมถูกครับ ใช่ ฟรีครับ
ฟรีมีนะฮะ
ฟรีครับ ทุกอย่างฟรี ประชาชนไม่ไม่มีภาระอะไรเลย ฟรีหมดเลยครับ ประชาชนจะไม่มีภาระอะไรเลยนะครับ
ครับ
ประชาชน แต่มันก็จะมองได้อีกว่า เฮ้ย บริษัทเนี่ยได้ผลประโยชน์ประโยชน์เยอะ ไม่เยอะครับ บริษัทจะได้ผลประโยชน์ไปตามสัดส่วนที่เขาพึงได้ อย่างเช่น มาตรฐานสากลเนี่ยครับของ International นะลงทุนร้อยหนึ่งเนี่ยเขากำไรกี่เปอร์เซ็นต์
ครับ
อย่างเช่นเขากำไร ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เราให้ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อคุณได้กำไรครบ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วสัมปทานคุณจะต้องคืนให้กับกทมหรือคืนให้กับรัฐบาล แล้วเนี่ยแหละครับกทมก็จะได้เนี่ยแล้วก็จะจัดสัดส่วนนะครับ หุ้นส่วนที่ประชาชนจะได้ก็จะเพิ่มขึ้นไปอีก เพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม
สิ่งที่ผมจัดนะครับ เมื่อสัมปทานมานี่ผมคุยแล้วครับ ผมบอกว่าคุณต้องกันสัดส่วนไว้ให้ ชาวกทมเนี่ยให้ชาวกทมเนี่ยมีหุ้น
ครับ
ไม่ว่าจะเป็น รถไฟฟ้าบัตร ยี่สิบ บาทนี่ก็ตาม ไม่ว่าจะเป็นคลองน้ำใสแบบเกาหลีก็ตาม
ครับ
หรือว่าตัวกำจัดขยะซึ่งปั่นไฟแล้วมีรายได้เนี่ยก็ตาม ประชาชนชาวกทมเนี่ยต้องมีหุ้นส่วนในนี้ด้วย นี่แหละครับสิ่งที่ผมดำเนินการเอาไว้ เพราะฉะนั้นเนี่ยถามว่าเขามีรายได้ไหม เขาก็มีของเขาในสัดส่วน แต่อย่างที่ผมบอกนะครับ
ครับ
ว่า break even มันจะเป็นไงปกติมันจะโหยาวนานมาก นี่แหละครับคือจุดที่เกาหลีก็ไม่รับสัมปทาน ญี่ปุ่นก็ไม่รับสัมปทาน จีนเขาก็ไม่รับสัมปทาน เพราะมันยาวมาก
ใช่
แต่บริษัทเนี่ย
กำลังจะถามอยู่เหมือนกัน
บริษัทเนี่ยสาเหตุทำไมเขารับ เพราะเขามีวิธีคิด มีความรู้ทางด้านการเงินมากกว่านั้นก็คือวิธีการเนี่ยเขานำบริษัทเขาเนี่ยเข้าตลาดหลักทรัพย์เหมือนอีลอนมัสก์ครับ พอเข้าตลาดหลักทรัพย์ปุ๊บเนี่ยหุ้นมันขึ้น
คือใช้ระดมทุน
ใช่ครับเป็นอย่างนั้นครับ
มามาลงทุนในประเทศไทย
ใช่ครับ
ทีนี้มองนิดหนึ่งว่าท่านมองสัมปทานอยู่ประมาณสักกี่ปีฮะสิบห้าปียี่สิบปีสามสิบปี ในแต่ละโครงการ
โดยโดยปกติเนี่ยมันจะอยู่ที่สามสิบปีอย่างรถไฟ รถไฟของเราเนี่ยมันอยู่ที่สามสิบปีสามสิบปีแล้วเนี่ยถ้ายังไม่เรียบร้อยดีเขาก็จะรัฐบาลก็จะต่อให้อีกเป็นสามสิบปีแต่เนี่ยผมจะยกตัวอย่างให้ฟังนะครับสายสีเขียวซึ่งจะหมดสัมปทานปีเจ็ดสองเนี่ยครับ
ครับ
หลายคนที่จะทำบอกบัตรยี่สิบบาทเนี่ยเขาจะทำหลังจากปีเจ็ดสองแต่ไม่ใช่ครับผมเนี่ยทำเลยทันทีครับ ผมจะทำงั้นภายใน หกถึงแปด เดือน โดยวิธีการเจรจาครับ ปีเจ็ดสองอ่าบริษัทคุณเนี่ยจะเก็บเงินได้เท่าไหร่
ครับ
สมมติเก็บเงินได้แสนห้าหมื่นล้านเราก็บอกเราจ่ายเงินแสนห้าหมื่นล้านให้เลยแถมว่า
ครับ
ที่กทมเป็นหนี้คนอีกเนี่ยไม่ว่าจะระยะแรกสามหมื่นล้านที่ยังติดค้างกันอยู่เนี่ยหรือในอนาคตข้างหน้าเนี่ย จะเป็นแสนสามหมื่นล้านเนี่ย บริษัทเนี่ยสามารถจ่ายชดเชยให้กับบริษัทเดิมอันนี้ได้เลยครับ
คือพูดง่ายๆว่าท่านมองว่ายังไงเนี่ยทำได้แน่นอนไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ขายโครงการเล่ขายฝันแน่นอน
ถูกครับ ถูกครับเพราะอันเนี้ยมันถูกกลั่นกรองโดยตัวบริษัทที่เขาเอ่อมีกองทุนที่เขาต้องการจะทำแล้วไม่ใช่แต่แต่เท่านี้นะครับเขาจะยังสามารถทำ ทางด่วน ทางด่วนในกทมทั้งหมดหรือออกไปนอกกทมเนี่ยเขาสามารถรวมทั้งหมดรวมสัมปทานทั้งหมดเนี่ยแล้วก็ลดลง ลดราคาลงมาได้ทำบัตรใบเดียวทั้งไปและกลับเนี่ย
โอเคครับ
มันจะถูกถูกลงไปกว่านั้นเนี่ยเพราะฉะนั้นมันจะเป็นการอำนวยความสะดวกให้กับชาวกทมอย่างมากสาเหตุที่ทำที่สัมปทานใหม่ก็ตามหรือสัมปทานเดิมที่เขาจะซื้อก็ตามที่เขาทำได้เพราะว่าถ้าเป็นผู้ว่ากทมเนี่ยแล้วคุณมา ยื่นดำเนินการประกวดกับบริษัทอื่นๆเนี่ยผมไม่เก็บตังค์คุณเลยสักบาทเดียว
อืม
นี่ครับเขาจึงโอ้โหยินดีที่จะทำแต่ว่าอันอื่นนะครับมันก็จะเหมือนกับผมยกตัวอย่างง่ายๆเหมือนกับอีลอนมัสก์ตอนเนี้ยอีลอนมัสก์เห็นแล้วว่าเขาซื้อ Twitter มาเนี่ยเขาจะได้กำไรเป็นมูลค่าเท่าไหร่เขาจึงซื้อ ในราคาที่ ตัวบริษัทที่เป็นเจ้าของ Twitter เดิมก็ พึงพอใจลักษณะนี้แหละครับรถไฟฟ้ายี่สิบบาทในกรุงเทพเนี่ยเราสามารถซื้อสัมปทานเดิมเข้ามาแบบที่อีลอนมัสก์เนี่ยซื้อ Twitter มาเลยครับหรือตอนที่อีลอนมัสก์เขาขาย PayPal ของเขาไปเนี่ยครับบริษัทที่ซื้อ PayPal เข้าไปก็หวังว่า ซื้อมาแล้วเนี่ยมันจะมีกำไรแบบเดียวกันเลยครับแบบเดียวกัน
ก็คงต้องดูฮะหนทางพิสูจน์ม้ากาลเวลาพิสูจน์คน
ถูกครับถูกครับถูกครับ
นะครับ อ่ะอีกเรื่องหนึ่งผมขออนุญาตเลยเกี่ยวกับเรื่องของสาธารณสุข
ครับ
ปัจจุบันเราเข้าสู่เรื่องของผู้สูงอายุ
ใช่ครับ
พอดีท่านทูตปรีชาไม่ได้คุยถึงเรื่องผู้สูงอายุในเรื่องการรักษาพยาบาลในสาธารณสุขท่านมีโครงการเรื่องนี้ยังไงบ้างครับ
ครับผม เรื่องนี้นะครับ
ครับผม
โอ้เป็นเรื่องที่สำคัญมากเพราะเป็นปัจจัยสี่ที่สำคัญ เอ่อเรามีแผนจะทำก็คือ ดูแลผู้สูงอายุและ ก่อนจะสูงอายุเนี่ยอย่างดีก็คือเราจะตั้งแลบ ห้าสิบแลบตรวจเลือดนะครับเพราะฉะนั้นเราจะป้องกันไว้ก่อนเลยเมื่อตรวจเลือดเนี่ยเราจะรู้ได้เลยว่าใครมีแนวโน้มที่จะเป็นโรคภัยไข้เจ็บต่างๆและเราป้องกันได้นะครับเสร็จแล้วเนี่ยเรามีภูมิรู้ คุณหมอที่มีความรู้ทางด้านแผนไทยทั้งด้านแพทย์ทางเลือกเนี่ยครับเขาสามารถดำเนินการแก้ไขปัญหาเรื่องเข่าทั้งในการ ทำกายภาพบำบัดและด้านสมุนไพรเนี่ยครับทำให้ระบบข้อเข่าเสื่อมเนี่ยหายไปหมดได้เลยครับเขาทำมาแล้วเนี่ย มากเคสเลยครับอันเนี้ยเขาจะป้องกันได้สำหรับผู้สูงอายุ และมันก็จะลดปัญหาในผู้สูงอายุที่ต้องเดินเหินลำบากเนี่ยครับเราเตรียมนะไว้แล้วครับทั้งมีแลบทั้งมีแพทย์อาสาที่จะทำงานเชิงรุกนะครับเข้าไปตรวจในชุมชนต่างๆแก้ไขปัญหาเรื่องเข่าเสื่อมและก็ป้องกันโรคภัยไข้เจ็บทั้งด้านเนี่ย โรคหัวใจ เบาหวานความดันและโรคมะเร็งเนี่ยระบบแลบตรวจเลือดที่ทันสมัยเนี่ยสามารถตรวจและป้องกันไว้ก่อนได้เลยครับเราจึงเรียกว่ากรุงเทพเนี่ยจะเป็นมหานครแห่งสุขภาพครับ
ทำไมท่านไม่ดันโครงการนี้เข้าไปกับกระทรวงสาธารณสุขไอ้ไอ้นี่เนี่ยไอ้ททมมันจะมีไอ้นี่อยู่แล้วใช่ไหมฮะ สถานถ้า
ใช่ครับ
เขาเรียกกันนะผมจำ
จะมีโรงพยาบาลอยู่อยู่สิบเอ็ดโรงพยาบาล
อ่า ในเครือกทม ใช่
และจะมีศูนย์สาธารณสุขอยู่ประมาณหกสิบเก้า
อ่า
ศูนย์อันนี้ทำครับอันนี้จะอยู่ในที่ว่าเนี่ยจะจะอยู่ในนี้เลยครับ
ในโครงการ ไม่ได้แยกออกมาจะพยายามผลักดันรวมเข้าไปใช่ไหมอืมแต่อันนี้จะเป็นเสริมเข้าไป
ไม่ไม่ได้แยกออกมาใช่ครับ ใช่ครับอันนี้จะเสริมเพราะว่าเขามีสถานที่มีอาคารอยู่แล้วเราก็จะจัดไว้ให้นี่ถูกครับถูกครับ
ความพร้อมดีกว่า ครับผมอ่ะผมคิดว่าสิ่งที่ท่านพูดมาเนี่ยมันก็มีความเป็นไปได้ในในส่วนหนึ่งนะครับก็เดี๋ยวช่วงที่สามของรายการคือช่วงสุดท้ายเนี่ยคงต้องมาคุยว่าแล้วท่านมีแนวโน้มหรือมีความเป็นไปได้อย่างไรที่จะนำเสนอนโยบายตรงนี้ให้ประชาชนสื่อถึง นะครับแล้วก็ทำให้ หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพราะว่าเราปฏิเสธไม่ได้ว่ากทมนั้นนะครับมันก็มีกฎหมายบังคับอยู่แล้วถูกไหมเรื่องของแปดข้อในเรื่องของแนวทางปฏิบัติตรงนี้เดี๋ยวเราจะมาช่วยท้าว่ามาแจงกันว่าตรงนี้แล้วจะประสานอย่างไรในฐานะท่านเป็น
ถูกครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
ผู้สมัคร
ใช่ครับใช่ครับ
นะครับกรุงเทพมหานครในผู้ว่ากทมแล้วพักเบรกสักครู่แล้วกลับมาช่วงท้ายของรายการบอกเล่าเก้าสิบครับ
ครับ